ตอบคำถามคุณพรเทพนะคะ แนะนำอะม็อกซินหน่อยครับ ตอนนี้กิ่งก้านเน่าแฉะในใบพลู มาพูดถึงประเด็นเรื่องของกิ่งก้านเน่า อันนี้เป็น keyword เลยนะ ซึ่งอันเนี้ยมักจะเกิดจากแบคทีเรียใช่ไหมคะป๊า
ใช่ถ้ามันเน่าเละแฉะอะไรเงี้ยเกิดจากแบคทีเรีย
แล้วโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียเนี่ยเราควรจะใช้ product ตัวไหนคะ
ถ้าเรารู้ว่ามันเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย อาการที่บอกบริเวณแผลเนี่ยมันจะมีอาการเน่าแล้วก็เน่าเละเลยนะแล้วบางครั้งก็จะมีกลิ่นเหม็นเพราะฉะนั้นยาที่จะบำบัดไอ้ตัวนี้ได้ก็คือเป็นยาปฏิชีวนะเพราะฉะนั้นจะสังเกตไหมถ้าเราเป็นโรคเกิดจากเชื้อติดเชื้อแบคทีเรียเนี่ยหมอก็จะสั่งยาตัวนี้ให้เรากิน
แอนติไบโอติก
เราต้องกินให้ครบโดสด้วยนะเพราะฉะนั้นอย่างกรณีที่คุณถามไอ้ตัวใบพลูใช่ไหมใบพลูลักษณะแบบนั้นนะมันเกิดจากเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งทีนี้วิธีบำบัดก็คือเราต้องใช้ยาปฏิชีวนะเรามีอีกตัวหนึ่งซึ่งใช้กับแบคทีเรียก็คืออะม็อกซินเนี่ยคุณฉีดไปแล้วเนี่ยมันจะไปเร่งเร้าให้ภูมิคุ้มกันของใบพลูเนี่ยตื่นตัวแล้วมันก็จะมีกลไกขึ้นมา3อย่างที่หนึ่งก็คือเชื้อแบคทีเรียอยู่ไหมถ้าอยู่เขาจะตัวภูมิคุ้มกันเขาเนี่ยจะกำจัดตัวแบคทีเรียอันที่2ถ้าเกิดว่าเชื้อแบคทีเรียมีน้อยลงหรือว่ามันไม่รุนแรงมากนักก็สร้างกลไกต่างๆที่จะบล็อกไอ้เชื้อตัวนี้เพื่อไม่ให้เชื้อระบาดไปที่อื่นที่3ระบบที่3ก็คือถ้าเกิดว่า2อันผ่านไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะซ่อมแซมด้วยตัวมันเองมันก็สร้าง growth hormone ไง growth hormone ก็คือว่าอันไหนที่ถูกแบคทีเรียทำลายเป็นแผลมันก็จะซ่อมแซมสุดท้ายมันก็จะสมบูรณ์ไม่เป็นโรคเลยมี3ระบบครับ